เป็นกองดี
ของดีของผังเลยไม่ไม่อยู่แล้วไม่ต้องอยู่แล้วไม่ต้องอยู่แล้ว
เอาสิ เดี๋ยวพวกเรา ไอ้ถั่ว
ต้องอยู่แล้วอะยินได้ไปเลยข้อไก่นั่นน่ะ
มา อ๋อ มัน
อุ้ยแล้วตีตูดผม ซอมบี้เด็กอ้วน เออ ไม่ต้องการ
ที่แล้วว่า ก็ที่ทำงานทำไมอย่ามายุ่งล่ะ
ทำงานอะไร
ต้องทำงานที่เพื่อนทำกงไก่นี่คุณที่กินอาหารมาทุกคนทำให้นู่นนี่เดี๋ยวผมมาไปต้องไปทำฟาร์มแล้ว
เป็น ครั้งแรกผมเห็นแล้วคุณมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลยฮะ
ฟาร์มแล้วแล้วผมก็ต้องไปขุดไม้ผมก็ต้องไปขุดเหล็กแล้ว
คุณเหล็กอืม
ลงทำแล้ว
หน้าไหนอะที่เรื่องนึงนะครับหน้าที่เยอะจังเลย
นี่ นี่ชาวนาของเท
ชาวนาหรือชาวสวนอะ
มัดเหล็ก มาลุกนะ มา
เฮ้ยลูกกระไดนี่ลูกผม
เฮ้ย
ลูกผม
เดี๋ยวผมเลี้ยงให้เดี๋ยวผมเลี้ยงอย่าลองอู้ไปนอนนะ
แคลก
เดี๋ยวผมเลี้ยงให้ มามามา อีกอีกอีก
<laughs> มัน มันปิดเจ้าของมาแล้ว
มา มา
เอาไม
อื้อหือ่หลัก
<laughs>
คุณ ช่วยยดแดงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เติมประตูด้วยนี่สองชั้นเนี่ยระบบอัตโนมัติแล้วก็ต้องใช้นี่ด้วยสำหรับคนเนี่ย เห็นแล้วปลอดภัยขึ้นเยอะแล้วไหม
มันเหมือนประตูเกินมาแล้วมันเอามาให้
ไม่เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูดูเอาไปไป แต่ อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
อุ้ยได้ลูก ไม่ได้ไข่ไก่เด้
อยากกินแล้วอยากกินแล้วปลาปลาปลาทิ้ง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 
ทุกคนนะ เฮ้ย
ปลาทิ้ง
จะกูจับกินนี่บ่เลย
<laughs> กินเลย
ไปทีอ่ะ
ปลา เอาไข่ปลา
เอ๊ะลูกไก่ออกวัด
เอาไข่ปลาที่
เอ๊ะ
เออปลาไข่
เอ้ย ไม่ก็มาประตู
ประตูแยกไง
โอ้ยไม่ไปโยนแล้วกว่านั้นอ่ะ
โยนไข่ที
โยนไก่ได้ผมจะไปจับกิน
เฮ้ย
เอ้ามีตัวแล้วปลามาลุกลุกลุก มาเป็นตู้มามามา
อุ้ย
เอา ยังเล่นไง
ผมจะปิดประตู
ปิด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 
มันตามผมอยู่ไหมนะ เออชาวจรชาวไร่ชาวสวน
คุณออกก็ได้แล้วผมจะการเลี้ยงงานพวกนี้
งานไหน
คุณไปทำคุณไปทำงานเถอะงานคุณนะอ๋อโอเคแล้วลูก
อุ้ย เออถีบเลยถีบเลย
คุณเป็นบ้าเนี่ย
<laughs>
ออกไปตา
โอ้ยก็อยากมีประโยชน์อ่ะ
ไม่ทำไปเยอะหรอก
คนอยากมีประโยชน์
เทแล้วมันไกลติดกับแพงเทเลยภาษาคุณคุณจะใหญ่ที่สุดทั้งทีอะ
<laughs> เฮ้ยผมอยู่คนอื่นแล้วไปแล้วไปหาไก่เพิ่ม
ไม่ตองเลยแล้วคุ้มผสมพันธุ์มันก็เกิดลูกมารัวๆเลยที่คนก็เลยต้องฆ่าแล้ว
ก็ดีไงยิ่งเยอะยิ่งดี
บุญมันกินบูบราบูบู
เพิ่มปริมาณประชากรไก่เยอะ
กินดูเลยเด้
เดี๋ยวเราจะขายดีขายที่ขายเทนะครับ
โอ้ ย หายใจไปต่อ
ทำธุรกิจ
ไก่ก็วัน
โอ้
ยัง
ซอมบี้พูดว่าใครก่อนเป็นเกย์แล้วผมแบบเออมันเกย์แล้วมันเกย์มันเกย์ซอมบี้เป็นเกย์แล้วอุ้ยเอ็งขยับแล้วนะ เออผมขยับเหมือนกันนี่
ไม่ได้วันนี้ห้ามกินข้าวไม่ให้กิน
ปาไข่ทิ้ง
นะไม่รู้เรื่องเลยพวกผม
คุณขอไข่หน่อยสองฟอง
เดี๋ยวพวกใหม่เดี๋ยว
ขอสองฟอง
พวกร่วมกินข้าวนะ
อยากรู้ว่าตัวเองโชคดีเปล่า
ป้าทองทองเอ้ย ป้าไปในกุ้งนะ
เออไปนอนปลาเด็กกอง สองฟองนะ
เออ เข้าไป
เออธุรกิจธุรกิจ
ป้าโดนแพงนะโดนหัวไก่เลย
เอาเอาไม่เห็นมีเลย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ปิดปิดภาคธุรกิจนะครับอืมเอามาธุรกิจผมธุรกิจ
แล้วคุณไม่หยิบเอา
หยิบยังไงอ่ะยื้อไม่ได้
เฮ้ย
ขนาด
น่ากินนะวะ
โอ้ยน่ากินเหรอมาเดี๋ยวนะหมายความว่าไง น่ากิน
หอยมันเป็นหอย
อ๋อชิคคุณรถปุ๊บปุ๊บชึบอุ้ย อุ้ย
เป็นหอย
ผมกินเข้าไปแล้วอ่ะอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
อืม
โอ้ยน่ากินว่ะโอ้ยมีตัวอะไรที่เผาพันธุ์วะ
กินเกลือเมื่อกี้อ่ะกินเกลือเต็มปากเลย เกลือเค็มเค็มคุณเปาดิคุณคุณ
ไม่แต่
เดี๋ยวตาเรียกมาได้ไง
นี่ไง ทำอะไรผมจะทำฟาร์มให้ไก่กินด้วย
ก็ ไปหาผีดีกว่าเออไหนๆก็ไหนนะ ไปหาผีทำงานดีกว่าแต่ว่าค่อยเจอทีหลังนะผมว่านี่ผมว่าเราค่อยจบคลิปไปก่อนนะนะเพราะว่าคลิปหน้าว่าเดินไปหาผีกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราต้องสร้างฐานที่บ้างก่อนนะเพราะว่า อยู่นู้นไม่สบายนะครับเออเดินยากลำบากแถมอาหารจะคนหาเศษอาหารกินทุกวัน
โอเค เค เค
ทุกถังชีวิตไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วนะทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
เคเค เคเคเค
เราคลิปไม่ใช่คลิปหน้าเราเจอผีแน่ผีหลอกเกินไกล
เคเค เคเคเค
เคเค
เค
คุณเป็นเกย์ไหม